สนับสนุนโดยเผาซูเปอร์ สะอาดขึ้นฆ่าเชื้อไวรัส เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดี ครบ คุ้มเวอร์
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่คมชัดลึกบันเทิงอยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ
สวัสดีครับ
ดิฉันปริมมุกระวีและคุณฟีรัศนนท์ค่ะ
ถูกต้องเลยครับผมในรายการ Nation ทันข่าวเที่ยงนะฮะกลับมาอัปเดตเรื่องราวความบันเทิง รวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่ สิบแปด กันนั่นเองฮะ
ใช่แล้วล่ะค่ะ วันนี้นะคะมาเริ่มต้นข่าวแรกกันด้วยนางเอกสาวคนนี้ค่ะ
ครับ
ติดโผเข้าชิงรางวัล
นี่
Popular Vote ของเราด้วยนั่นก็คือเบลล่าราณีค่ะ
ครับ
คุณผู้ชมค่ะ ล่าสุดเจ้าตัวนะคะ ก็เพิ่งจะหายป่วยโควิดพร้อมกับออกงานอีเวนท์แรกค่ะ
อาใช่
และแน่นอนว่ากองทัพสื่อมวลชนนั้นก็ต้องตามไปสัมภาษณ์
ครับ อืม
ถึงสุขภาพของเธอและก็ตอบทุกข้อสงสัยที่หลายคนเนี่ยกำลังให้ความสนใจอยู่จะเป็นยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ครับ ถูกต้อง ไปครับ
ความจริงแล้วตื่นเต้นมากกว่าเพราะว่าไม่ได้ออกอีเวนต์นานค่ะ ก็เบลระวังเท่าเดิมเลยค่ะ ถึงแม้ว่าตั้งแต่ตอนที่ยังไม่ติดหรือว่าเป็นแล้วอย่างเงี้ยค่ะระแวงกว่าเดิมไหมก็ก็ไม่นะคะ ก็ก็เท่าเดิมเพราะว่ามากกว่านั้นคือไม่ได้แล้วน่าจะ panic แล้วค่ะ ก็ความจริงแล้วของเบลอะเป็น Home Isolation แต่ว่าแยกชั้นกันอยู่กับคุณแม่อยู่แล้วค่ะ คือของเบลค่อนข้างน้อยเลยเบลไม่มีไข้ด้วยค่ะ ก็จะมีเจ็บคอนิดหน่อยเบลรู้สึกว่าเบลยุ่งมากเลยอะคือทุกๆวันตื่นเช้ามาก็คือจะต้องรายงานโรงพยาบาลว่าวันนี้มีอาการเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ในทุกๆวันจะมีผู้ใหญ่โทรมาค่ะ เช่นแบบพี่หน่องอะไรอย่างเงี้ยโทรมาถามอาการเป็นยังไงบ้างแบบให้อัปเดตอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออให้เวลากับตัวเองไปก่อนแล้วกัน
แสดงว่ามีคนมาจีบเยอะใช่ไหมเบล
คือก็จะมีแบบเพื่อนของเพื่อนมาถามบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือให้เพื่อน
เบลไม่ได้ปิดแต่เบลก็ไม่ได้เปิดเบลก็ไม่รู้จะใช้คำไหนเหมือนกัน ไม่เราไม่รู้หรอกเราเราไม่มีทางรู้หรอกค่ะว่าแบบเออในอีกแบบสักพักหนึ่งความคิดเราจะเปลี่ยนไหมหรือว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าถ้าณตอนเนี้ยก็คือก็เป็นพี่ชายทุกอย่างโอเคค่ะ happy ค่ะ
อ่ะก็ถือว่าตอบชัดเคลียร์ทุกข้อสงสัยเลยนะคะสำหรับสาวเบลล่าคุณผู้ชมสามารถร่วมเชียร์ร่วมโหวตเธอให้คว้ารางวัล
ใช่ครับ
Popular Vote ได้ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราค่ะ
ใช่แล้วครับผม มาตอนที่อีกหนึ่งท่านดีกว่าครับ ที่คุณผู้ชมนั้นและก็หลายคนนะฮะก็อยากจะอัปเดตเรื่องราวข่าวสารรวมถึงอาการป่วยของท่านกัน นั่นก็คือคุณหญิงแมงมุมนะครับที่ล่าสุดนั้นคุณชายอดัมนะฮะได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงอาการป่วยของคุณหญิงแมงมุมว่าตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ
หลังจากที่เห็นข่าวกันไปไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันครับ
ใครที่เป็นโรค เอส แอล อี จะเข้าใจครับ จะมีหมอ เอส แอล อี จะมีหมอนูโรหมออาการที่เกิดขึ้นต่างๆ ก็ต้องให้แพทย์แต่ละแต่ละท่านหมอไตหมออะไรช่วยในเรื่องของการวินิจฉัย ช่วยในเรื่องของการให้ expert opinion ในเรื่องของมุมมองเข้าไปนะครับ ดังนั้นก็ก็ต้องใช้กำใช้กำลังแพทย์หลาย ๆ ท่าน ก็ต้องขอบพระคุณแพทย์จากทุก ๆ โรงพยาบาลที่ที่ช่วยแมงมุมมาตลอดนะครับ เป็นระยะเวลา ตั้งแต่ตอนแรกก็ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดนะครับที่เราเริ่มรู้ว่าเป็น เอส แอล อี จนถึงปัจจุบันก็สามสิบเจ็ดผมสามสิบหกใช่ไหมห่างกันปีเดียวก็ ก็ยี่สิบปี ยี่สิบปีนะครับก็สำหรับคนที่เป็น เอส แอล อี รุนแรงเนี่ยนี่คือแบบความเหลือเชื่อและปาฏิหาริย์มากๆที่ ที่เราเราสู้กันมาได้ถึงจุดนึงแล้วก็ แล้วก็แล้วก็ยัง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 สามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขได้แม้แม้ร่างกายจะบางส่วนก็จะแบบแบบเอ้ยต้องเปลี่ยนต้องต้องฟอกไตเอ้ยอะไรเอ้ยนะครับก็ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
ต้องขอบคุณคุณชายดำด้วยนะฮะที่ออกมาอัปเดตอาการล่าสุดของคุณหญิงแมงมุมกันเชื่อว่าหลายคนนั้นก็ยังคงส่งกำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ถูกต้องค่ะ และคุณผู้ชมก็อย่าลืมนะคะ ร่วมเชียร์ร่วมโหวตศิลปินนักแสดงที่ตัวเองชื่นชอบได้ในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเรานะคะ Popular Vote รอคุณผู้ชมโหวตอยู่ถึงวันที่
ครับ ถูกต้อง
สิบห้า มีนาคมนี้นะคะ ผ่าน สาม ช่องทางหลักที่ขึ้นอยู่บริเวณด้านหน้าจอตรงนี้เลยค่ะ
ใช่แล้วครับผมและก็ไปร่วมลุ้นกันนะครับว่าใครนะจะเป็นคนคว้ารางวัลในงานประกาศรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดของเราที่จะจัดขึ้นในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนี้นะฮะแล้วก็ไปลุ้นกันได้แล้วก็ติดตามอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆนะฮะผ่านทางทีมงานคมชัดลึกของเราวันนี้เวลาเราหมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่แล้วค่ะ สวัสดีค่ะ